มานี่ มึง สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ วันนี้มาเล่นเกมผีนะ รู้สึกแบบ อะไรมึงอะขึ้นมาทำไม เออ ไป let's go อืม โอเค เน็ตครบ <coughs> Day one Day one คือกูยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไร เฮ้ย โอ้ยโห
เบนซ์ตกใจ
คุย เฮ้ย มันรีบเหรอไอสัตว์ ยัดแม่ มาปุ๊บมึงจับกูแล้วก็หัน หลังแหวนกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย แล้วโอเค กูหลบใต้เตียงได้ I see you พ่อมึงอะมึงไม่เห็นกูหรอก ไอ้เปรต อุ้ย มีเสียงอะทุกคน คือถ้ากูไม่ออกไปมันก็ไม่ออกมาใช่ไหม หึยังไง มึงอะเป็นยังไง เอาดิไอ้เหี้ยมึงไม่ออกมากูก็ไม่ออกไป โอเคกูขี้เกียจรอมึงละ เฮ้ย ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ย กูใต้เตียงก่อน บอกเลย กูใต้เตียง เฮ้ย มึงขำอะไรของมึงหึมึงขำอะไรของมึง เฮ้ย มีการเคาะ มีการ อืม คือจุดประสงค์เกมนี้ให้กูทำอะไรก่อน ให้กูออกจากบ้านหลังนี้ใช่ไหม มันแล้วสกีแม่งมาอย่างเร็วแล้วทีอย่างนี้แม่งมาอย่างช้าเลย ไม่มีแบบหลบในตู้เหรอ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย โฆษณา TikTok อะไรของมึงเนี่ย มาไอ้เหี้ย กูไม่กลัวละ ไอ้สัตว์ ควยเกมกระจอกไอ้เหี้ย มาเหอะ แล้วหน้าจอมันจะสั่นไปสั่นมาทำไมวะ โอ้ โอ้โห อีป้า กูไม่กลัวเลยแต่ตอนนี้กูเริ่มหมั่นไส้มึงแล้วนะอีป้า อีสัตว์ อะไร ล่าสุดหน้าจอกูเต็มไปด้วยเลือด คงเจ็บหนักอะ ไม่มีแล้ว ข้อทำเหี้ยอะไรสัตว์ คือประตูบ้านมึงนี่คือจะแบบเชื่อมกันทุกหลังไม่ได้ โอ้ ป้าเอ้ย มึงมาจากไหนก่อน มึงทะลุกำแพงมาเหรอ ชิบหาย และเดินเร็วซะด้วย ไอ้เปรต